สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ 4 มิถุนายน 64 สรุปรอบค่ำวิเคราะห์ทองคำแนวโน้มทองคำข่าวสารทองคำมาอัปเดตรับชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม อัปเดตราคาทองคำวันนี้ แนวโน้มราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและสรุปราคาทองคำรอบค่ำในวันนี้นะครับ ซึ่งราคาทองโลก Gold Spot ปิดตลาดไปอยู่ที่ 1,869 เหรียญตามประกาศสมาคมค้าทองคำนะครับ ทั้งวันราคาทองนั้นลดลง 300 บาทนะครับ ซึ่งวันนี้มีการอัปเดตราคาทองทั้งหมด 4 ครั้งจากสมาคมค้าทองคำครับ ซึ่งขณะนี้ราคาทองโลกอยู่ที่ระดับ 1,871 เหรียญต่อออนซ์ ค่าเงินดอลลาร์อยู่ที่ 90.49 จุด และค่าเงินบาทอยู่ที่ 31 บาท 27 สตางค์นะครับ สำหรับวันนี้ราคาทองโลก Gold Spot สูงสุดอยู่ที่ 1,875 เหรียญต่อออนซ์ และทำต่ำสุดอยู่ที่ 1,856 เหรียญต่อออนซ์ครับ ในส่วนของราคาทองปรับลดลงทั้งหมด 300 บาททั้งวัน ส่งผลให้ราคาทองคำแท่งรับซื้อที่ 27,550 บาท ขายออกที่ 27,650 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อที่ 27,060 บาท และขายออกที่ 28,150 บาทครับ สรุปในส่วนของข่าวสารทองคำนะครับ ซึ่งยอดนำเข้าทองคำของอินเดีย ซึ่งเป็นประเทศบริโภคทองคำเป็นอันดับ 2 ของโลก รองจากประเทศจีน ร่วงลงแต่ที่ 11.3 ตันในเดือนนี้นะครับ เทียบกับระดับ 70.3 ตันในเดือนเมษายน เนื่องจากการระบาดโควิด -19 ระลอกใหม่ทำให้ปิดร้านค้า รวมถึงมีข้อจำกัดด้านการเดินทาง ส่งผลให้อุปสงค์ทองคำลดลงในช่วงเทศกาลสำคัญและงานแต่ง แม้ว่ายอดดังกล่าวยังคงพุ่งสูงนะครับ ซึ่งอยู่ที่ระดับเพียง 1.3 ตัน ในเดือนพฤษภาคมในปีที่แล้ว เป็นช่วงที่รัฐบาลอินเดียประกาศล็อกดาวน์ประเทศ แต่การระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ส่งผลให้รัฐบาลท้องถิ่นหลายแห่งออกข้อกำหนดสำหรับธุรกิจ และจำกัดการเดินทางที่ไม่จำเป็น ซึ่งทำให้อุปสงค์ทองคำชะลอตัวลงด้วยนะครับ แนวโน้มดังกล่าวจะส่งผลเชิงลบต่อราคาทอง อย่างไรก็ดีวันนี้คาดนักลงทุน มุ่งจับตาไปที่การจ้างงานนอกภาคการเกษตร อัตราการว่างงาน และรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมง โดยมีการเปิดเผยในช่วงเวลา 19:30 น.ตามเวลาในประเทศไทย ซึ่งหากตัวเลขออกมาดีกว่าคาด หรือแย่กว่าคาด จะสร้างความผันผวนให้กับราคาทองในคืนนี้ได้ เบื้องต้น ราคาทองยังอยู่ในช่วงการพักฐาน หากราคาไม่สามารถยืนเหนือในโซนแนวต้านที่บริเวณ 1,875 ถึง 1,854 เหรียญต่อออนซ์ ทำให้ราคาทองนั้นยังคงมีอากาศขยับลงต่อ เพื่อทดสอบแนวรับที่บริเวณ 1,859 ถึง 445 ดอลลาร์ต่อออนซ์ซึ่งหากยืนได้แข็งแกร่งราคายังคงมีโอกาสที่ขยับขึ้นอีกครั้งพร้อมระมัดระวังความผันผวนที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับท่านผู้ชมคิดว่าราคาทองและทิศทางทองคำจะเป็นเช่นไรซึ่งนักวิเคราะห์ก็มองว่า ยังสามารถที่จะขึ้นต่อได้แต่ขณะนี้ราคาทองในภาพรวมก็คือปรับฐานอยู่นะครับท่านสามารถคอมเมนต์และพูดคุยทักทายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ตลอดมาครับ
กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เราคอยมาอัปเดตและลุ้นจับตา ราคาทองคำวันพรุ่งนี้อีกครั้งนะครับสวัสดีครับ